ใครมีปัญหาใต้ตาคล้ำนอนดึกจนตาเป็นหมีแพนด้า แถมยังมีริ้วรอยที่เห็นได้ชัดแบบนี้บ้างนี้เราไปเจอตัวช่วยลดริ้วรอยและความหมองคล้ำใต้ตาด้วยเรตินอลมาทุกคน
ตอน
คือว้าวมาก ทำไมฉันเพิ่งมาเจอสิ่งนี้ นี่คือโมริเรตินอล
นี่
Ultra Firming White Eye Cream อายครีมที่พัฒนาโดยแลบจากญี่ปุ่น ออกแบบมาเพื่อผิวรอบดวงตาที่บอบบางโดยเฉพาะมาในรูปแบบหลอดพร้อมหัวนวดสั่นทรงหยดน้ำ
เพราะ
ใช้งานง่ายดีไซน์เข้ากับสรีระใต้ตาเลยค่ะ ตัวหัวนวดแรงสั่นสูงพิเศษ หกพัน ถึง แปดพัน ครั้งต่อนาทีสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนเข้านอน
สาม
มีส่วนผสมของเรตินอลวิตามิน A ในรูปแบบ sensitive retinol อ่อนโยนไม่ระคายเคือง เขาจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ลดอาการบวมใต้ตา ช่วยให้ผิวใต้ตาดูเรียบเนียนขึ้น พร้อมช่วยลดริ้วรอย และทำให้รอยคล้ำต่างๆ ดูจางลง นี่เราสั่งของเขามาเป็นหลอดที่
นี่
สอง แล้วค่ะ คือสังเกตได้เลยว่าผิวใต้ตาดูสว่างใสชุ่มชื้นขึ้น แถมการใช้เรตินอลอย่างต่อเนื่อง จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยใหม่ได้ด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าใครนอนดึกมีปัญหาใต้ตาคล้ำอยู่ หลอดนี้ตอบโจทย์มากๆ แถมราคาน้องน่ารักสุดๆ จิ้มเลย